เธอกลายเป็นภรรยาซีอีโอที่ถูกเกลียดเซ็นหย่าแล้วจากไปแต่เขากลับเสียใจร้องว่าห้ามไป เรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิต คุณเคยสูญเสียใครบางคนจนไม่อาจยอมรับได้ไหม ในโลกที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะจบลงคุณจะเลือกอะไร การเริ่มต้นใหม่หรือการย้อนกลับไปหาความเจ็บปวด กดไลค์และ Subscribe ถ้าคุณพร้อมที่จะตามไปสำรวจความลับของการยอมรับและการปล่อยวางในครั้งนี้ อย่าพลาดเรื่องราวที่จะทำให้คุณคิดถึงทุกการตัดสินใจในชีวิต ติดตามกันจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าการเดินออกจากอดีตจะนำคุณไปยังที่ที่คุณไม่เคยคาดคิดเธอกลายเป็นภรรยาซีอีโอที่ถูกเกลียดเซ็นหย่าแล้วจากไปแต่เขากลับเสียใจร้องว่าห้ามไป ห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบเธอยืนอยู่ตรงประตูห้องทำงานของเขาท่ามกลางความมืดมิดของยามค่ำคืน เสียงของเครื่องปรับอากาศดังแผ่วเบาท่ามกลางความตึงเครียดในอากาศที่เหมือนจะหายใจไม่ออก เธอก็มองเอกสารในมือข้อความที่เธออ่านมาหลายรอบจนเกือบจำได้ มันคือเอกสารที่ลงนามแล้วการหย่า เธอยิ้มบางๆให้กับตัวเองเมื่อคิดถึงการเริ่มต้นใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า แต่ในวินาทีที่เธอเตรียมจะเปิดประตูไปข้างหลังเสียงฝีเท้าของเขาก็ดังขึ้น ห้ามไปเสียงของเขาหยุดเธอไว้ มันไม่ใช่แค่เสียงที่ดังขึ้นแต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอหันกลับไปช้าๆใบหน้าของเขามืดมนแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขายืนอยู่ที่กลางห้องท่ามกลางแสงจากโคมไฟที่สะท้อนความเงียบสงบ การที่เธอออกจากชีวิตของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของการเซ็นเอกสาร มันเหมือนการที่เขาเสียทุกสิ่งที่เคยรักไปในพริบตา เธอจะทำแบบนี้จริงๆเหรอเขาถามเสียงแหบพร่า เธอไม่ตอบ แค่เงียบอย่างที่เขาเคยชินกับการไม่เห็นเธอพูดออกมานานแล้ว แต่ตอนนี้ความเงียบมันกดดันจนเธอแทบหายใจไม่ออก เขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวใกล้ชิดมากขึ้น เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นที่เริ่มไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอจากการเคลื่อนไหวนี้ เขามองเธออย่างลึกซึ้งเหมือนจะจับจ้องไปที่ใจของเธอ มือของเขาค่อยๆยื่นออกมาแต่เธอรีบหันหลังหลีกเลี่ยง เขาหยุด ความเงียบอีกครั้ง แต่นี่มันไม่ใช่การเงียบสงบมันเป็นการเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ สุดท้ายเขาก็พูดขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าเธอไป ฉันจะทำยังไงต่อ คำถามนี้เหมือนมีดที่แทงลึกเข้าไปในจิตใจของเธอ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนไป เธอรู้สึกถึงความทรงจำเก่าๆที่กลับมาเสียงหัวเราะในตอนเช้าความอบอุ่นของการนั่งข้างกันในห้องนั่งเล่น ทว่ามันก็เหมือนการเดินทางที่จบไปแล้ว เธอไม่สามารถกลับไปอีกครั้ง เธอหันไปมองเขาอีกครั้งดวงตาของเขาเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่ความรักมันเหมือนการยอมแพ้ และเมื่อเธอเริ่มยิ้มออกมาเบาๆเขากลับโพล่งออกมาอีกครั้ง ห้ามไป เสียงนี้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดลง เธอยืนนิ่งลังเลก่อนจะตัดสินใจ ฉันต้องไปแล้ว เธอเปิดประตูออกไป แต่ไม่รู้ว่าในใจเขานั้นจะยังคงร้องขอเธออยู่ตลอดไป ราวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีจะคงอยู่ในช่วงเวลาแห่งความทรงจำเมื่อเธอเดินออกไปจากห้องนั้นเสียงประตูที่ปิดดังขึ้นเหมือนจะทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เขายืนอยู่ในห้องมืดนั้นเพียงลำพังความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแทรกซึมเข้าไปในทุกส่วนของร่างกาย แต่ทำไมเขาถึงไม่สามารถยอมรับมันได้ ทำไมเขาถึงไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ ความคิดเหล่านั้นทิ่มแทงใจเขาเหมือนกับมีอะไรมาบีบคั้นจนหายใจไม่ออก เขาเดินไปยังโต๊ะทำงานมองไปที่เอกสารที่เธอเพิ่งเซ็นไป แค่การเซ็นชื่อมันไม่เคยทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างจะจบลงได้ เขาเคยคิดว่าเธอจะอยู่กับเขาตลอดไป แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนที่เหลือเพียงแค่ภาพในอดีต ความรักที่เขามีทุกความหวังที่เขามีมันพังทลายลงต่อหน้าเขา เขาก็มองไปที่มือของตัวเองเหมือนมันจะสั่นเพราะความอ่อนแอที่ไม่เคยมีมาก่อน ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเขาหมดทางเลือก ความจริงคือเขาก็ไม่เคยรู้ว่าเขาจะทำยังไงเมื่อเธอจากไป เขาล้มลงนั่งที่เก้าอี้ในห้องมองออกไปที่หน้าต่างที่มืดมิด ความเงียบมันหนาแน่นเกินไป เธอจากไปแล้วและเขาก็ได้แต่หวังว่าในวันที่เขาสูญเสียทุกสิ่งไปเขาจะมีพลังพอที่จะยืนขึ้นมาใหม่ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันยังคงอยู่ในความว่างเปล่าเขานั่งนิ่งอยู่ในความเงียบของห้องมืดจนแทบไม่สามารถแยกแยะสิ่งใดได้ นาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กๆทุกวินาทีเหมือนจะเป็นการท้าทายเขา เขากวาดตามองรอบๆห้องทุกอย่างดูเหมือนจะคุ้นเคยแต่ตอนนี้มันกลับเหมือนที่ว่างที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย ความเงียบที่เขาคุ้นเคยกลับกลายเป็นสิ่งที่กดดันเขาจนหายใจไม่ออก เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาจะรู้สึกตัวคนเดียวในโลกได้ขนาดนี้ ในหัวของเขายังคงวงเวียนแต่คำพูดของเธอ ฉันต้องไปแล้ว มันฟังเหมือนคำพิพากษา แต่ทำไมเขาถึงไม่สามารถยอมรับมันได้ เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ส่ายหัวไปมาอย่างท้อแท้ ฝ่ามือของเขาชื้นเหงื่อจากความเครียดที่สะสมจนแทบควบคุมไม่ได้ แล้วเขาก็เดินไปที่โต๊ะทำงานมองไปที่ที่ว่างบนเอกสารนั้น บางทีเขาก็ไม่แน่ใจว่าทุกอย่างมันเคยดีขนาดไหน บางทีความรักที่เขาคิดว่ามันจะยืนยาวมันก็แค่ภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นเอง เขากลับมานั่งที่เก้าอี้อีกครั้งพิงหลังไปกับพนักเก้าอี้เย็นๆในความมืดนั้นความคิดของเขามันหลุดลอยไปไกลเกินจะกลับมาได้ เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่เขาคิดว่าเธอยังจะอยู่กับเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไป แล้วเขาก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เต้นในใจความรู้สึกเหมือนจะขาดหายไปตลอดกาล สุดท้ายเขาก็ร้องออกมาเบาๆเธอจะกลับมาไหม คำถามนั้นไม่ต่างจากเสียงสะอื้นของคนที่หมดหนทาง เขารู้ดีว่าคำตอบคงจะไม่มีวันมา เขานั่งอยู่ในความมืดนั้นความเงียบยังคงเต็มไปด้วยเสียงที่กดดันทุกการเคลื่อนไหวของเขา คำถามที่หลุดออกมาจากปากเขาก็ดังก้องอยู่ในหัวไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เหมือนจะได้ยินเสียงนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอจะกลับมาไหม มันไม่ใช่แค่คำถามมันเหมือนกับคำถามที่ไม่มีคำตอบและเขารู้ดีว่าไม่ว่าจะถามไปก็ไม่มีใครสามารถให้คำตอบนั้นได้ เขาหลับตาลงและสูดหายใจลึกๆราวกับต้องการลบทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแต่ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ในใจ ไม่ว่าจะพยายามหายใจให้ช้าลงแค่ไหน ความเจ็บปวดมันก็ยังเหมือนเดิม เขานึกถึงตอนที่พวกเขาเคยมีความสุขด้วยกันท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตที่เขาเคยคิดว่าไม่เคยหยุด เสียงหัวเราะของเธอยังดังในหูรอยยิ้มของเธอยังคงตราตรึงในสายตาเขา แต่ตอนนี้เธอจากไปแล้ว เขากระชับมือที่สั่นเทาไว้แน่นคำถามในใจมันยังไม่หยุดวงเวียน ในใจเขากลับรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำได้ทั้งหมดตอนนี้คือยอมรับ แต่การยอมรับมันยากเกินไปเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปในหลุมลึกที่ไม่สามารถปีนขึ้นมาได้ เวลาไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดหายไปมันแค่ทำให้เขาชินกับมันมากขึ้น เขารู้ว่าเขาคงต้องอยู่กับมันต่อไป กับการที่เธอไม่กลับมา เงียบงันในห้องทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เธอจะได้พบกับชีวิตที่ดีกว่าไหม เขาไม่สามารถรู้คำตอบนั้นได้แต่เขารู้ว่าเขาคงต้องปล่อยเธอไปให้ได้ ไม่ว่าเขาจะร้องเรียกเธอมากแค่ไหน ความจริงมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง เธอจะไม่กลับมาเขานั่งนิ่งอยู่ในห้องมืดเสียงการหายใจของเขาดังก้องไปทั่วห้องจังหวะการหายใจที่ไม่เป็นระเบียบเหมือนกับทุกอย่างที่เขาคิดมันไม่เป็นระเบียบไปหมด ทุกๆคำถามที่เขามีกลับกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนในหัวที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ เขามองไปที่โต๊ะทำงานที่ว่างเปล่าความว่างนั้นเหมือนกับสะท้อนความรู้สึกภายในของเขา การที่เขาเคยคิดว่าเธอจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดนั้นมันดูเหมือนจะเป็นแค่ภาพลวงตา เขาเคยคิดว่าเธอคือทุกสิ่งที่เขาต้องการแต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เคยมีมันถูกพรากไปจากเขา เขาหลับตาลงอีกครั้งพยายามหาความสงบในใจที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ทุกอย่างกลับมีแต่ความว่างเปล่า ไม่ว่าจะคิดถึงภาพวันดีๆหรือเสียงหัวเราะของเธอมันกลับรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นความทรงจำที่หายไปจากโลกนี้ เขากัดฟันแน่นรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มันเจ็บจนไม่อาจจะทนได้อีกต่อไป เขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังท้องฟ้าที่มืดมิดข้างนอก ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะนิ่งสนิท แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความโกลาหล ฉันยังคงรักเธอเขาพึมพำกับตัวเอง คำพูดนั้นดังในหัวของเขาแต่กลับไม่มีใครได้ยิน มันเหมือนกับการส่งเสียงไปในความว่างเปล่า เธอจะกลับมาไหมเขาถามตัวเองอีกครั้ง แต่คราวนี้เขารู้ว่าไม่มีคำตอบเขายืนนิ่งอยู่ตรงหน้าต่างนั้นมองไปที่ท้องฟ้าที่มืดมิดและดาวที่ไร้แสงสภาพที่เปรียบเสมือนภายในใจของเขา ทุกสิ่งในโลกนี้ดูเหมือนจะหมุนไปตามทางของมันเอง แต่เขากลับรู้สึกเหมือนเขายังติดอยู่ในจุดเดิม ความทรงจำต่างๆที่เคยมีตอนนี้กลับเหมือนบาดแผลที่ไม่มีวันหาย เขากระพริบตาออกจากความคิดที่ท่วมท้นแล้วพยายามมองหาความสงบ แต่สิ่งที่กลับมาหาเขาคือคำถามซ้ำๆที่ไม่สามารถหนีไปได้ ทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่าเธอยังคงอยู่ในห้องนี้ ทำไมถึงเหมือนกับเสียงของเธอยังคงสะท้อนในหูของเขาทุกครั้งที่เขาพยายามจะหายใจ เขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ มันเหมือนกับเขาหมดทางเลือก ในที่สุดเขาหันกลับไปที่โต๊ะทำงานคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาและในที่สุดเขาตัดสินใจโทรออก เสียงที่ปลายสายรอสักพักก่อนที่จะมีเสียงผู้หญิงที่ตอบรับมา สวัสดีค่ะ มันไม่ใช่เสียงของเธอ แต่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังยืนอยู่ในโลกที่ไม่เคยรู้จัก เธอ เธออยู่ไหน เขาถามเสียงสั่น ผู้หญิงที่ปลายสายเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบว่า ขอโทษค่ะ เธอไม่สามารถรับสายได้ คำตอบนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลง เขากดโทรศัพท์ลง หัวใจเขากลับยิ่งเจ็บปวดมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไรก็เหมือนกับว่าเธอจะไม่มีวันกลับมา ในที่สุดเขาก็รู้ว่าคำถามทั้งหมดที่เขามีมันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือการยอมรับว่าทุกสิ่งมันจบลงแล้ว และเขาคงต้องเผชิญหน้ากับมัน แม้จะเจ็บปวดแค่ไหนเขานั่งลงที่เก้าอี้อีกครั้งขยับมือที่สั่นไปมาบนโต๊ะทำใจให้ยอมรับความจริงที่เขาไม่อยากเผชิญหน้า ในห้องนั้นทุกสิ่งดูเหมือนจะถูกหยุดไว้ในช่วงเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาหลับตาลงอีกครั้งรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่เกาะกินทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามปิดกั้นมันอย่างไร ความจริงมันก็ยังอยู่ตรงหน้า เธอจากไปแล้วและเขาก็ยังคงหลงทางอยู่ในความทรงจำของเธอ เวลาผ่านไปช้าเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเขาหยุดเคลื่อนไหว ไม่มีเสียงใดดังขึ้นจากโทรศัพท์ที่เขาวางทิ้งไว้บนโต๊ะไม่มีใครที่จะมาตอบคำถามของเขา เขารู้ดีว่าไม่มีคำตอบใดที่จะปลอบใจเขาได้อีก ทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อมันได้พังทลายลงไปหมดแล้ว เขาก้มหน้าลงมือที่จับข้อมือแน่นเหมือนพยายามยึดบางสิ่งที่ไม่มีทางจะกลับมา ในที่สุดเขายืนขึ้นอีกครั้งเดินไปที่ประตูห้องมองไปที่โลกภายนอกที่ยังคงหมุนไปตามเวลา เขารู้ว่าเขาต้องก้าวออกไปแม้ว่าจะไม่มีเส้นทางที่ชัดเจนรออยู่ข้างหน้า แต่เขาก็ไม่สามารถอยู่ในห้องนี้ได้อีกต่อไป ความเงียบที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดนี้มันจะพาเขาจมไปเรื่อยๆหากเขายังไม่ยอมก้าวออกไป เขากระชับมือแน่นก่อนจะเปิดประตูออกไป และเดินไปข้างหน้า เขาก้าวออกจากห้องไปในความมืดของยามค่ำคืนสายลมเย็นๆที่พัดผ่านทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความสดชื่นแต่อย่างไร้ความหวัง เขาเดินไปข้างหน้าอย่างไร้ทิศทางท้องฟ้ายังคงมืดมิดไม่มีแสงดาวที่จะนำทางเขา ทุกก้าวที่เขาเดินรู้สึกหนักหน่วงเหมือนว่าเท้าของเขากำลังดึงเขากลับไปที่จุดเดิมจุดที่เขาไม่สามารถหนีจากความเจ็บปวดได้ แต่ในตอนนั้นเองเขากลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน การหลุดพ้น ไม่ใช่การหลุดพ้นจากเธอแต่เป็นการหลุดพ้นจากตัวเอง จากความหวังที่เขาผูกพันกับสิ่งที่ไม่มีวันกลับมา เขาหยุดเดินกลางทางมองไปรอบๆข้างๆไม่มีใคร แค่เขาคนเดียวในความมืดที่ห้อมล้อม แต่แล้วความรู้สึกบางอย่างก็ผุดขึ้นในใจการเริ่มต้นใหม่ เขายังไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถกลับไปยังจุดเดิมได้อีก เขาหายใจลึกและพยักหน้าให้กับตัวเองความเจ็บปวดที่เขารู้สึกในตอนนี้มันยังคงอยู่แต่มันก็ไม่สามารถทำลายเขาได้อีก เขาก้าวเดินต่อไปไม่ได้หันหลังกลับ ไปข้างหน้าเขาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆเสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในความมืดรอบตัวราวกับเสียงนั้นกำลังท้าทายความเงียบที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แสงไฟจากถนนที่ห่างไกลเริ่มเปล่งประกายจางๆจากที่ไกลสุดสายตาเหมือนสัญญาณของทางที่อาจจะพาเขาไปยังที่ที่ดีกว่า แต่เขารู้ดีว่าการเดินไปข้างหน้าในคืนนี้ไม่ได้หมายถึงการหาคำตอบแค่การหาทางออกจากความว่างเปล่า เขาหยุดอีกครั้งที่ริมทางเดินรู้สึกถึงลมหายใจที่ยังคงหนักหน่วงในอก คิดถึงเธอคิดถึงทุกสิ่งที่เคยเป็น แต่ในที่สุดเขาก็รู้ว่าไม่มีทางที่เขาจะกลับไปอีกครั้ง การยอมรับว่าเธอจากไปแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ไม่สามารถอยู่ในอดีตได้ตลอดไป มันถึงเวลาแล้วที่เขาต้องเดินหน้าต่อไป เขายกมือขึ้นมาปาดเหงื่อที่ผุดขึ้นบนหน้าผากก่อนจะหันไปมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆ แสงจากไฟถนนสะท้อนบนผิวทางทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกใหม่มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดอีกต่อไป มันคือการเริ่มต้นใหม่ เขาก้าวเดินต่อไปอีกครั้ง ไม่ต้องหันหลังเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงทุกย่างก้าวที่ผ่านไปเหมือนจะทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง ความมืดที่ล้อมรอบเริ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็นแสงจากร้านค้าตามข้างทางที่เปิดไฟสลัวๆพอให้เขามองเห็นเส้นทางที่ยังไม่เคยเดิน การเดินในคืนนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเวลาทั้งหมดที่ผ่านมามันหายไปแล้วทุกสิ่งที่เคยสำคัญเหมือนจะไม่สำคัญอีกต่อไป เขาไม่รู้ว่าความเจ็บปวดจะหายไปเมื่อไหร่หรือจะยังคงตามเขาไปจนวันสุดท้ายของชีวิตแต่เขารู้ว่าเขาต้องเดินต่อไป ไม่มีเส้นทางที่แน่นอนข้างหน้าแต่มันคงดีกว่าการนั่งนิ่งในที่เดิมท่ามกลางความรู้สึกไร้ทางออก ในที่สุดเขาหยุดที่ขอบถนนมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่ไกลสุดสายตา ที่นั่นยังมีบางสิ่งรออยู่เขายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เขาพร้อมที่จะพบมัน เขาหลับตาและสูดหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่านใบหน้า มันคือการปล่อยให้ทุกสิ่งที่เคยทิ้งเขาไปได้เดินจากไปจริงๆและในที่สุดเขาก็พูดกับตัวเองเบาๆถึงเวลาของฉันแล้ว แล้วเขาก็เดินต่อไปไปข้างหน้าไปในเส้นทางที่ยังไม่รู้ว่าจะพาเขาไปที่ไหนเขาก้าวไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับไปมองอีกครั้งความมืดและแสงไฟจากร้านข้างทางค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใหม่ที่เขากำลังจะเริ่ม เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยยังคงยาวไกลแต่เขารู้สึกถึงการปลดปล่อยในทุกย่างก้าว ไม่มีการพึ่งพาอะไรจากอดีตอีกแล้วไม่มีการหันกลับไปหาความสะดวกสบายที่เขาเคยรู้จัก ทุกสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือการเดินไปข้างหน้าแม้ว่าเส้นทางจะไม่ชัดเจนและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เขารู้ว่าเขาต้องเผชิญกับสิ่งที่มาในอนาคตโดยไม่มีสิ่งใดค้ำจุน ในที่สุดเขามาถึงปากทางแยกทางหนึ่งไปทางซ้ายอีกทางไปทางขวา เขามองไปที่ทางทั้งสองอย่างเงียบๆและหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้น ไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปเพราะเขารู้ว่าเขาจะไม่กลับไปที่เดิม เขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งเลือกทางขวา ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปากเขาเพราะเขารู้ว่าเส้นทางนี้มันคือทางที่เขาต้องเดิน แต่บางครั้งการเดินต่อไปก็อาจหมายถึงการทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลังเขาก้าวไปตามทางขวาความเงียบสงัดของกลางคืนยังคงปกคลุมทุกสิ่งรอบตัวแต่เขารู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ การเลือกทางนี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกมั่นใจขึ้นทันทีแต่เขากลับรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เขาเดินต่อไปแม้ว่าจะไม่เห็นปลายทาง ทางข้างหน้าเริ่มมีแสงไฟจากบ้านเรือนที่ไกลออกไปเขาเดินไปด้วยจังหวะที่ช้าลงเริ่มรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เขากลับมองย้อนคิดถึงตอนที่ยังไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป ตอนที่เขาไม่สามารถรับความจริงได้แต่ตอนนี้มันเหมือนกับการปลดปล่อยที่ค่อยๆเงียบสงบ ในหัวใจของเขายังคงมีความเจ็บปวดเหลืออยู่แต่มันไม่เหมือนเดิมมันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่ทำให้เขาหยุดเดิน การก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในทันทีแต่มันช่วยให้เขาเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต เขามองไปข้างหน้ายังคงมีทางยาวไกลอยู่ข้างหน้าแต่เขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิด บางทีเส้นทางที่ไม่รู้จะพาไปไหนอาจจะเป็นเส้นทางที่เขาต้องเดินด้วยตัวเอง เขาหยุดพักชั่วคราวใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งข้างทางเอนตัวพิงเปลือกไม้ที่เย็นและแข็ง หัวใจของเขายังคงเต้นเร็วแต่ความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนก็เริ่มคืบคลานเข้ามา มันคือความสงบและมันมาพร้อมกับการยอมรับว่าเขาต้องเดินต่อไป บางครั้งการปล่อยทุกสิ่งไปก็หมายถึงการหาทางของตัวเอง และตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะหาทางของตัวเองแล้ว เขายืนขึ้นจากที่พิงต้นไม้และสูดหายใจลึกๆรู้สึกถึงอากาศที่สดชื่นและเย็นสบายที่พัดผ่านมาเขาไม่แน่ใจว่าเส้นทางนี้จะพาเขาไปที่ไหนแต่เขารู้ว่ามันคือการเดินทางที่เขาต้องทำตอนนี้ทุกสิ่งดูชัดเจนมากขึ้นเขาเริ่มเข้าใจว่าเส้นทางที่แท้จริงในชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคนอื่นหรือความคาดหวังที่เคยมีแต่เป็นการเลือกของเขาเอง เขาไม่ต้องการจะย้อนกลับไปหาชีวิตเดิมๆที่เคยมีแม้ว่าในบางช่วงเวลาความคิดถึงเธอจะยังคงตามหลอกหลอนแต่เขารู้ว่าเขาต้องเดินออกจากมัน เขามองไปข้างหน้าอีกครั้งเส้นทางยังคงยาวไกลแต่เขาก็ไม่รู้สึกกลัวเหมือนเมื่อก่อน การเดินในคืนนี้ไม่ใช่แค่การออกจากที่เดิมแต่เป็นการออกจากเงาของตัวเองเขารู้ดีว่าในบางครั้งการปล่อยวางก็หมายถึงการพบเจอกับตัวตนที่แท้จริง เขาเดินต่อไปจนถึงจุดที่เส้นทางขาดหายไปในความมืดไม่มีแสงสว่างนำทางไม่มีป้ายบอกทางที่ชัดเจนแต่เขากลับรู้สึกถึงความมั่นคงที่เกิดขึ้นในใจ บางครั้งการไม่รู้ว่าจะไปไหนคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะมันหมายถึงการที่เขาสามารถเลือกได้ว่าเส้นทางนี้จะเป็นอย่างไร เขาไม่หยุดเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแม้ว่าทุกสิ่งจะยังคงท้าทายแต่เขาก็รู้ว่าเขาจะก้าวผ่านมันไปได้ เส้นทางข้างหน้าไม่มีที่สิ้นสุดแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเส้นทางที่สำคัญที่สุดคือการเดินมันไปด้วยตัวเองเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งแสงแรกของเช้าวันใหม่เริ่มฉายแสงขึ้นจากขอบฟ้าแสงอ่อนๆทะแสงลงมาในท้องฟ้าที่มืดครึ้มเมื่อคืนนี้มันเหมือนกับสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ไม่เพียงแต่ของวันใหม่แต่ของชีวิตใหม่ที่เขากำลังเริ่มต้นขึ้น เขาหยุดตรงขอบถนนและมองไปรอบๆแสงแดดที่สาดส่องทำให้ทุกสิ่งดูสดใสขึ้นแม้ว่าทุกอย่างจะยังคงเหมือนเดิม แต่เขาก็รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างไป เขาเคยคิดว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิมหลังจากการจากไปของเธอแต่ตอนนี้เขาได้ค้นพบว่าการปล่อยเธอไปไม่ได้ทำให้เขาหมดหวังแต่กลับทำให้เขาค้นพบตัวเองอีกครั้ง เขายิ้มให้กับตัวเองเบาๆขณะที่ยืนมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างไสวมันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากการหลบหนีจากความเจ็บปวดแต่มาจากการยอมรับมันอย่างเต็มใจ เขารู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นไม่มีอะไรรับประกันว่าเส้นทางข้างหน้าจะราบรื่นแต่เขาไม่ต้องการจะกลัวอีกต่อไป เขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งคำถามที่เคยถามตัวเองหลายครั้งว่าทำไมเขาถึงต้องสูญเสียทุกสิ่งนั้นค่อยๆจางหายไปจากใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการเดินและการเริ่มต้นใหม่ เขารู้ว่าในที่สุดการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืมแต่คือการเรียนรู้ที่จะยืนขึ้นและเดินต่อไปแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างเขาก็ตาม เช้าวันใหม่กำลังเริ่มต้นและเขาก็พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่วันใหม่ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวัง